สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแวนด้านะคะกับช่อง Vanda Gang นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปิดศักราชใหม่ของช่องคือเราจะเปิดช่องใหม่ค่ะทุกคนค่ะเป็นช่องที่เกี่ยวกับอะไรบ้างโอเค Metaverse นะคะโลกเสมือนจริงต่างๆนะคะ NFT นะคะการเอาเหรียญ Airdrop การเอาเหรียญต่างๆนะคะโอ้โหหลายอย่างมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังแม้กระทั่งตัวเหรียญใหม่ๆเองก็ตามเกมหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะจะรวมอยู่ในช่องนี้หมดเลยนะคะจะเป็นช่องที่คนที่เริ่มต้นที่จะศึกษาเรื่องนี้สามารถเข้าใจโดยง่ายค่ะเวนด้าสัญญากับทุกคนเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องแรกกันเลยนะคะเรื่องแรกที่วันนี้เวนด้าจะมาพูดถึงก็คือเรื่องการรับเหรียญ Airdrop นั่นเองนะคะทุกคนรู้ไหมว่าการอัพเหรียญ Airdrop ทุกคนรู้ไหม <laughs> ทุกคนรู้ไหมว่าการรับเหรียญ Airdrop นะคะเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยทุกคนแล้วก็หลายต่อหลายคนหรือหลายต่อหลายเพจหลายต่อหลายช่องทางคือไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ต่างๆที่เขาได้รับเหรียญ Airdrop ไปแล้วเนี่ยต่างสร้างเม็ดเงินมหาศาลเลยนะเช่นตอนที่เราได้รับเหรียญเหรียญหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราได้นั้นมันในมูลค่าที่แบบต่ำมากๆแบบไม่มีราคาเลยบางทีนะคะแล้วปล่อยไปประมาณสัก3หรือ4เดือนหรือแบบเป็นปีเหรียญนั้นน่ะจากมูลค่าที่ไม่มีมูลค่าเลยกลายเป็นเหรียญละ100 บาท30 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ละคนได้เป็นแบบเป็นพันเหรียญอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมื่นเหรียญก็มีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมาเอาของฟรีกันนะคะกับการรับเหรียญ Airdrop แล้วเราจะมาดูนะคะวันนี้นะคะว่าวิธีการรับเหรียญ Airdrop นะคะซึ่ง มันมีหลายวิธีมากๆนะทุกคนนะแต่ว่าวันนี้นะคะวันน่าจะเอามายกตัวอย่างสัก1วิธีแล้วกันให้ทุกคนดูนะคะจริงแล้วนะคะแต่ละโปรเจกต์นะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปในการรับเหรียญ Airdrop นะคะของแต่ละโปรเจกต์แต่วันนี้น่าจะเอามายกตัวอย่างโปรเจกต์หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในไทยนะคะการรับเหรียญ Airdrop เดี๋ยวเราทำให้ดูสดๆเลยนะคะวันนี้ติดตามกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปดูตัวอย่างเงื่อนไขที่แวนด้าได้หยิบเอามาให้ทุกคนฟังกันในวันนี้นะคะเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะรับเหรียญ Airdrop เราต้องมี wallet ก่อนหรือเรียกว่ากระเป๋าตังค์นั่นเองนะคะเอาไว้รับเหรียญต้องมีการที่เราจะมีเหรียญต้องมีกระเป๋าเงินก่อน ทีเนี้ยแล้วแต่เลยว่าโปรเจกต์อันนั้นอ่ะเขาจะให้เราอ่ะมีกระเป๋าตังค์ยี่ห้ออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะเรื่อง wallet เดี๋ยวจะเป็นคลิปถัดไปไว้น่าจะมาอธิบายแล้วก็มาพาทุกคนทำ wallet ไปด้วยกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะไป พูดถึงเรื่องตัวอย่างเงื่อนไขของการรับ Airdrop ที่เอามายกตัวอย่างให้ฟังก่อนแล้วกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่จะนำมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูกันนะคะ เงื่อนไขของค่ายนี้นะคะ คือค่าย Bitkub นั่นเองนะคะ แล้วเหรียญที่เขานำมาปล่อย Airdrop ก็ชื่อเหรียญว่า KUB Coin นะคะเขานำมาปล่อยเป็นจำนวน 10 ล้าน KUB เลยนะคะ อย่างที่เวนด้าบอกไปแล้วนะคะ แต่ละค่ายแต่ละโปรเจกต์นะคะเขาก็จะมีเงื่อนไขนะคะของการรับเหรียญ Airdrop นะคะของเขานะคะ อย่างเช่น Bitkub เขาก็จะมีเงื่อนไขว่าคุณต้องเปิดเป็นสมาชิกยืนยันตัวตนและทำการเทรดกับเขาก่อนเลย ข้อที่ 2 นะคะสำหรับคนที่มีสัญชาติอื่นๆนะคะ เช่นอเมริกานะคะอเมริกันนะคะ หรือว่าสัญชาติจีนอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าในนามนิติบุคคลนะคะ จะไม่สามารถได้รับเหรียญ KUB ตัวนี้ได้นะคะ แต่อันนี้นะคะที่ยกตัวอย่างนะคะบอกก่อนนะทุกคนนะว่ามันจะเป็นแค่ค่ายค่ายหนึ่งเท่านั้น หรือว่าโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโปรเจกต์อื่นๆนะคะ อาจจะมีการให้เราแชร์นะคะใน Twitter นะคะ แชร์ในโซเชียลต่างๆ เพื่อรับ AirDrop นะคะ หรือบางค่ายอาจมีการ staking ไว้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อได้รับเหรียญ AirDrop ส่วนค่ายอื่นๆไม่ได้จะมาบอกรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ มาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆแล้วกันเนาะในช่วงนั้นนะคะที่ครับเขาแจกนะคะเวนด้าก็ได้เหมือนกันนะคะเขาก็จะมีแบ่งกลุ่มลูกค้าเป็น 3 กลุ่มในการแจกเขาไม่ได้แจกทุกคนเท่ากันหมดนะคะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกของเขาเลยนะคะ ก็คือกลุ่มลูกค้าที่ซื้อขายตั้งแต่ 1 บาทถึง 1 ล้านจะได้ทั้งหมด 13 เหรียญครับนะคะ กลุ่มที่ 2 ค่ะ ตั้งแต่ 1 ล้านบาทถึง 5 ล้านบาท ได้คนละ 70 เหรียญนะคะ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ 5 ล้านบาทขึ้นไปได้ทั้งหมด 130 เหรียญค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าเราจะได้เหรียญฟรีๆเลยจากตรงนี้แค่เราทำตามกติกาเงื่อนไขไปฝากเงินแล้วก็ไปเทรดนะคะ แค่นั้นเองนะคะ บนแอปเราก็ได้เหรียญมาเลยนะคะ ทีนี้นะคะทุกคนเดี๋ยววันด้านะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ลองมารับเหรียญ AirDrop ที่เขายังเปิดรับอยู่ตอนนี้นะคะ ของไทยนั่นเองนะคะ ชื่อเหรียญว่า Popcoin นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เหรียญนี้ดังมากๆนะใน TikTok นะคะ แล้วก็สื่อโซเชียลต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนทำใครยังไม่ทำบ้างทำไปด้วยกันเลยนะคะ
เริ่มจากกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนได้เลยค่ะ กดเข้ามาจะเจอหน้านี้สมัครใหม่ใส่เบอร์ แล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อย รอกรอกรหัส OTP จากโทรศัพท์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กรอกอีเมลค่ะ เพื่อจะรับ OTP จากอีเมล พอใส่อีเมลแล้วก็ใส่ OTP จากอีเมลด้วยนะคะ เสร็จแล้วเจอหน้านี้ค่ะ กรอกชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยทุกอย่างนะคะทุกคน เพศวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็อาชีพนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะยืนยันพอกดยืนยันแล้วก็เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ทุกคนได้เหรียญป๊อปคอยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รอดูอีกทีว่าเหรียญจะเติบโตแค่ไหนค่ะ
โอเค ทุกคนก็คงได้รับเหรียญฟรีๆไปแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะคือการรับเหรียญแบบ Airdrop นะคะอ่ะต่อไปเราจะมีเรื่องอะไรนะคะ มาให้ทุกคนได้อัปเดตกันอีกก็ติดตามนะคะ ช่อง Vanda Gang ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าเม้นด้านล่างได้เลยนะว่าอยากจะให้พวกเราน่ะ อัปเดตเรื่องอะไรเพิ่มเติมให้อีกนะคะ รับรองเลยว่าแวนด้าจะพยายามพูดให้ทุกคนเข้าใจให้มากที่สุดสำหรับคนที่ไม่รู้เลยหรือไม่มีพื้นฐาน basic มาเลย ต้องเข้าใจเมื่อได้ชม Vanda Gang นะคะ วันนี้ไปแล้วทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ